Coach House ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่ที่โค้ชคาเฟ่นะครับ แต่มาเจอป้ายแบบนี้ตกใจเหมือนกันว่า เอ๊ะ สรุปว่าเป็นคาเฟ่หรือว่าเป็นจิม เขาบอกว่าเจ้าของเดียวกันครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะครับ สวัสดีครับ มาถึงแล้วนะครับผม อันนี้เป็นห้องครัวเขาขนาดห้องครัวเขายังสวยเลยครับเนี่ย ดูดิ เราเดินไปในร้านกันนะครับ วินพามาที่โค้ชคาเฟ่นะครับ มันเป็นเหมือนจิมแล้วก็เป็นคาเฟ่ด้วยนะครับ เขาบอกว่าคาเฟ่เนี้ยมันจะเป็นเรื่องของแบบพวกอาหารคลีนแล้วก็อาหารที่พวก healthy มากๆเลยครับ no sugar low sugar ประมาณเนี้ยครับ ไปดูกันนะครับ ตอนนี้นะครับผมมาอยู่ที่ Coach House Cafe นะครับผมแล้วก็ตอนเนี้ยนะครับเราสั่งออเดอร์ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราสั่งอะไรไปกันนะครับ ตอนนี้วินสั่งอาหารแล้วนะครับ แล้วก็สั่งเครื่องดื่มแล้วครับ อันนี้เป็น Bester Coffee นะครับผม ซึ่งเป็นกาแฟเอสเปรสโซ่นะครับ ใช้เมล็ดพันธุ์กาแฟเป็นของเอธิโอเปียนะครับ บวกราสเบอร์รี่ไซรัปครับ ให้ความหวานหอมเข้มข้นนะครับผมที่เขาบอกไว้นะครับ เพราะว่าเรากินกัน มันเป็นอย่างนี้ ตอนนี้วินกำลังจะกินเค้กสตรอเบอรี่นะครับทุกคน แล้วก็มี Bester Coffee นะครับที่อยู่ข้างๆนะครับ แต่ว่าดูดิ เค้กน่ากินมากอะทุกคน มุมนี้แหละวินบอกเลยว่าถึงแม้จะเป็นร้านเล็กๆนะครับ แต่ว่าคนค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ข้างๆเราเนี่ยจะเป็นยิมนะครับ เป็นโค้ชจิมนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง สุขภาพนะครับ แล้วก็โค้ชเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ รวมถึงอาหารของที่นี่เขาบอกว่าเป็นอาหาร healthy เป็นส่วนใหญ่ แต่วินขออนุญาตแหวกแนวนิดนึงนะครับ ขอกินเป็นเค้กไปเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าหิวมากเลยครับตอนนี้นะครับ กินดีกว่า ตอนนี้นะครับวินก็อยู่ในมุมหนึ่งที่ว่าวินคิดว่ามุมนี้ดูดีที่สุดแล้ว แล้วก็เอ่อเป็นมุมที่คนไม่ค่อยนั่งกันนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะนั่งเป็นเก้าอี้ธรรมดา แต่นี้เป็นเก้าอี้แบบเป็นเหมือนบาร์ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไฟไม่ค่อยมีครับทุกคน เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าข้างนอกอ่ะฝนจะตกนะครับทุกคน ดังนั้นตอนนี้ไม่ค่อยมีไฟเลยนะ ไฟน้อยมาก อร่อยดี รสชาติมันเปรี้ยวๆนิดนึง แล้วก็มีความหวานของครีมนะครับ แล้วก็เป็นขนมปังอ่ะ อร่อยอร่อย Bester Coffee นะครับ อันนี้เป็น signature ของร้านนะครับ ที่เขาแนะนำมานะครับ แล้วก็เห็นว่ามันก็น่าจะอร่อยนะ เป็นราสเบอร์รี่ผสมกับเอ่อ Ethiopia Coffee นะ รสชาติเปรี้ยวๆหอมหวาน อร่อย อันนี้อร่อย signature กินเก่งมาก บอกเลย เค้กก้อนนี้ต้องหมดนะ เค้กก้อนนี้ต้องหมดแล้ว เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราจะไปถ่ายรูปข้างนอกกันนะครับ เขาบอกว่ามุมถ่ายรูปในเนี้ยค่อนข้างเยอะมากๆเลยครับ แล้วก็ข้างนอกอ่ะจะสวยนะครับ เพราะว่าแสงอ่ะน่าจะมีมากกว่าข้างในครับ ตอนนี้ครับฝนจะตกครับทุกคนฟ้าก็เลยครึ้มครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูดูเลย ตอนนี้ฝนจะตกครับทำยังไงดีครับทุกคน ดูมืดมากอ่ะดูดิ อันนี้เป็นโรงเรียนถ่ายรูปจริงเหรอ ถ่ายไหม You want to take a photo now? No. เดี๋ยวกินเชอร์รี่กันนะครับ เชอร์รี่เนี่ยอร่อยบอกเลย ตุ้มจิ๋วเหมือนหนอนตุ้มจิ๋วเลย อร่อยอ่ะ วันนี้คนเยอะนะ So many people. And thank you so much to make some subtitle English for me.
Oh, that's that's simple.
Yeah, thank you.
How about that?
I think it's need to put English because the last video I did not put English. My friend ไม่รู้แล้วอ่ะว่าพูดอะไร อ่ะ
You can uh just like what we did last time. ก็ video call แล้วก็ I want to hear and then I want uh, I will translate.
But you need to do your report later. It's not now, not one or two day. It's later.
Yes, but but I uh, I mean is that if you want to have the subtitle, we call and then you play the, the audio, then I will hear the
Mm. Yeah. Thank you. Easy ใช่ไหม
yeah.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign,
They tell me that I'm never gonna make it.
a sign.
They want me to do something that could make sense.
I feel like I'm losing my mind.
They hate when I keep dreaming I'll be famous.
Is everybody in the world blind?
But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me,
Please, Lord, give me a sign, a sign.
but they hate when you're successful cause they try to be.
I wanna be the greatest.
They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing.
Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement.
So get a good job, don't slack off.
Statement, the top is so vacant.
Wake up every morning, make a good impression on your boss.
I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces.
Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon.
Hey, give me that crown, get in my way and you'll be put down.
<laughs>
It ain't your place, all this my town.
Fuck that, I'll do what I wanna do.
If I want that shit, then I'll get it right now.
I got a different path from everyone, and that includes you.
I'm losing it, the noose it fits, solution shit, a stupid myth.
Who are you to tell me how to live life?
You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift.
In these times, it feels like nobody's right, yeah.
Oh.
So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?
I need whatever the hell can make me happy, and I don't think you have a clue what could that be.
Please, Lord, give me a sign,
They tell me that I'm never gonna make it.
a sign.
They Want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous.
There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens.
I sense this life could be special if I get rid of the devils.
Why?
They think that I am a rebel.
Pull back the curtain and you'll